ครับสวัสดีครับวันนี้มาแกะกล่อง ปืน micro compact นะครับเป็นตัว3ปีที่แล้วนะครับเป็น Sig Sauer P365 นะครับก็มาเปิดกล่องดูว่าในกล่องมีอะไรนะครับ ปืนเนี้ยเป็น ต้องมีแซวกันหน่อยก็เป็นของข้าราชการตำรวจก็ห่วงพี่สาวเป็นสมาชิกแต่ผมมาห่วงเจ้าของปืนมากกว่าไม่รู้ว่าพี่สาวผมจะทำอะไรเขาหรือเปล่า <laughs> นะครับเดี๋ยวจะให้เจ้ากล่องมาเนี่ยปืนนี้เป็นโครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาโด่งดังมากเพราะว่า มีทั้งคำชมและคำข้อสงสัยจริงๆแล้วซิก365ตัวเนี้ยดูซิก365ตัวเนี้ยก่อนจะเป็นตัวเนี้ยมันมีมาก่อนแล้วตัวหนึ่งแต่จะเป็นตัวที่จะไม่มี safe อันนี้ปืนปลอดภัยแล้วนะครับเนี่ยคือตัวที่เป็นโครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะมี safe ให้นะครับ แล้วก็ตัวก่อนหน้านี้จะไม่มี safe แล้วก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าสปริงเข็มพุ่งเนี่ยหักแล้วก็ เข็มเขิมหักแต่ตัวเนี้ยเขาเป็นตัวที่เขาปรับปรุงแล้วก่อนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยจะไปคัดเลือกเนี่ยเราก็ต้องไปดูสเปคดูอะไรให้มั่นใจได้นะครับณวันปัจจุบันเนี่ย ซิก365เนี่ยก็ มีตัวขยาย เป็นตัวลำกล้องยาวเท่ากันเพียงแต่ว่าต่อด้านหน้าเนี่ยมาให้เป็น compensator คือให้แก๊ส operate เนี่ยคือต่อมาประมาณเนี้ยยาวยาวยาวกว่าลำกล้องปกติเนี่ยมาประมาณนี้แต่จะไม่มีลำกล้องจะเป็นช่อง port เขาเรียกว่าให้แก๊สเนี่ยพุ่งขึ้นเพื่อให้เกิดการยิงซ้ำได้เร็วแล้วก็ด้ามเนี่ยจะบรรจุ17นัด Macro X นะครับเป็น365รุ่น Macro X หมายถึงว่าด้ามตัวเนี้ยเขาก็จะยาวลงมาถึง17นัดแต่ลำกล้องเนี่ยจะยาวตัวลำกล้องตัวลำกล้องเนี่ยจะยาวเท่าเดิมแต่ว่า เฟรมปืนเนี่ยจะยาวออกมาอีกประมาณแค่นี้เพื่อเป็นการเจาะ port ให้แก๊สบังคับลำกล้องเนี่ยในการยิงซ้ำเนี่ยให้กดลำกล้องลงมาได้มันก็แปลว่าอะไรแปลว่าพิสูจน์ว่า ซิก365ตัวเนี้ยได้รับความนิยม แล้วได้รับการยอมรับและได้รับการพิสูจน์ตัวเอง จนซิกจะต้องพัฒนาตัวเนี้ยเอาง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านคือเอาซิก365เนี่ยมายืดลำกล้องพูดง่ายๆอันเนี้ยมายืดลำกล้องออกกลายเป็น17นัดแล้วก็ เมื่อมี17นัดเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าพฤติกรรมการใช้ปืนระดับเนี้ยมันก็ต้องยิงกันเยอะพอยิงเยอะเนี่ยแน่นอนพอลำกล้องมันกระดกมากๆเนี่ยมันการควบคุมลำกล้องมันควบคุมยากเจาะ port ได้2ช่องเนี่ยประมาณเนี้ยครับแต่เราดูเหมือนคล้ายว่าลำกล้องยาวไม่ใช่นะครับเป็นลำกล้องเท่าเดิมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว แม็กที่ซื้อมาเนี่ยก็มี2ตัวนะครับอันนี้เป็น12นัดใช่ไหมพี่12นัดเจ้าของบอกเป็น12ครับพี่มาช็อต2ครับมาดูตัวปืนฝั่งซ้ายมือจากเราถือนะครับมี serration ทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วก็ serration เนี่ยค่อนข้างจะ เขาเรียกว่ารับกับแรงที่เราเวลาเราดึงเนี่ยถ้า serration ตรงอย่างก๊อกก็ได้แต่ serration เนี่ยเขาจะโยกไปหน้าหน่อยเพื่อให้รับแรงต้านนะครับประมาณนี้นะครับเป็น serration หน้าหลังแล้วก็ใต้คางเนี่ย มีร่องติดเลเซอร์แต่ของ SIG 365เวลาซื้อเลเซอร์ต้องระวังนิดนึง ถ้าเป็นเลเซอร์ที่วิ่งเข้ามาเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะติดขอบผมไม่แน่ใจว่ามันมีติ่งอยู่ตรงเนี้ยเวลาจะเข้าอ่ะมันจะเข้าถนัดหรือเปล่านะครับตัวคางแล้วก็ ศูนย์ด้านบนเนี่ย เจ้าของพี่สาวได้มาใหม่ๆบอกยิงไม่แม่นจะไปตั้งผมบอกว่าผมลองดูให้ ศูนย์เขาดีมากเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นศูนย์เรืองแสงยิงกลางวันเนี่ยได้เปรียบมากเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวแล้วก็ด้านหลังก็เป็นจุดขาวเล็งง่ายมากครับแล้ววันนั้นยิงให้ดูก็ระยะประมาณ10 เมตรเนี่ยเข้ากลางเอ็กเลยนะครับ ก็ถ้าไม่เช็คให้เนี่ยวันนั้นพี่ผมคงไปเสียเงิน ให้ใครสักคนตั้งศูนย์นะครับส่วนมาดูด้านขวาเนี่ย ขอล้างปอกเนี่ยขอล้างปอกค่อนข้างยาวใหญ่แล้วก็ งับไปที่ตอนท้ายกระสุนเนี่ยค่อนข้างจะโอเคแล้วครับแล้วก็ช่องคลายปลอกเนี่ยก็ใหญ่แล้วก็มีช่องสำหรับมองกระสุนว่ามีกระสุนอยู่ไหนไหมอันนี้ช่วยดูนะครับเวลาเรามอง แต่ก็ผมเองก็คิดว่ามันไม่ค่อยน่ามีใครมองหรอกจริงๆถ้าถามผมอยากให้มันเต็มมากกว่าเพราะว่ามันเพิ่มความแข็งแรงแต่ว่ามันเดี๋ยวผมจะให้ดูนะมันก็แข็งแรงนะครับอันนี้ครับตรงท้ายลำกล้องเห็นไหมจะมีรอยแหว่งสำหรับเวลาปิดปั๊บเนี่ยเราจะมีช่องมองนะครับประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ ไกเนี่ยเป็นไกโค้งนะครับเป็นไกโค้งคือ เข้ากับ สรีระธรรมชาติของมนุษย์ถ้าไกยิงถ้าปืนยิงเป้าจริงๆอ่ะบางทีไกมันตรงเลยนะมันก็ดีคนละอย่างนะครับแต่ถ้าถามผมชอบอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าปฏิบัติการในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเหนือชั้นกว่าแล้วก็ปุ่มปลดแม็กเนี่ยเอามาฝากไว้ที่ตรงเขาเรียกว่า แถวแถวแนว undercut คือ ก็มีคนไปเทียบกับ Taurus ที่ตัวไซส์เดียวกันขอโทษทีผมจำไม่ได้ Taurus เขาจะขึ้นมาสูงหน่อยตัว undercut แต่ว่า ปุ่มปลดแม็กตัวนี้อันนี้แม็กปลอดภัยปืนปลอดภัยนะครับจริงๆเนี่ยเวลาเรารีวิวเนี่ยเราสอนวินัยคนดูนะครับ จับปืนทุกครั้งเนี่ย ระลึกเสมอว่า มีปืนมีกระสุนอยู่ในนั้น2จับแล้วอย่าเอานิ้วเข้าโก่งไก3อย่าหันปืนออกซ้ายขวาเฉพาะแนวยิงทีนี้เรามาดูว่าเวลาปลดแม็กเนี่ยมันจะปลดง่ายไหม ก็ง่ายมากครับก็ปลดง่ายมากแต่เบาๆนะครับเพราะว่าปุ่มเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีปากเพื่อให้ร่องนิ้วเนี่ยไม่ว่าเราจะ grip ด้วยมือซ้ายหรือ grip ด้วยมือขวาเนี่ยก็เข้าง่ายนะครับแล้วก็ดีอย่างคือมี safe ทั้งซ้ายทั้งขวา safe ได้ต่อเมื่อคุณได้ขึ้นนกหรือว่าขึ้นเข็มเพื่อจะพร้อมยิงนะครับคุณถึงจะ ขึ้น safe ได้นะครับอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เวลาเสียบแม็กเนี่ยตอนนี้ก็เขาพัฒนาให้เป็นแม็ก12ให้แล้วก็เวลาปลดเนี่ยถ้าเกิดมันมีการติดขัดเนี่ยเขาก็จะเว้าตรงนี้ให้สำหรับบีบนะครับ ตัวนี้เขาจะเว้าให้เวลาเรากดแล้วก็ดึงขึ้นมาได้ โอกาสที่เราจะดึงแม็กยากเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมยาวไปเลยจะทดสอบยิงสัก4 นัดนะครับ เป็น ลูก148เดี๋ยวนะขอโทษทีเป็น124 เกรนนะครับเป็นของ NRC นะครับ124 เกรนก็ลองดูสัก4นัดนะครับ ปืนตัวนี้ วันที่สมาธิดีๆอ่ะ ผมยิงเข้า X ไปเลยนะครับคือแม่นมากจะบอกว่า ข้อดีของซิกเนี่ยคือเขามีความแม่นมาก คือแม่นมากเลยนะไม่ใช่แม่นธรรมดาแต่ที่เรายิงกันไม่แม่นอ่ะมันเป็นที่ตัวผู้ยิง อย่างผมเนี่ยผมว่าวันนี้ผมจะยิงแม่นหรือเปล่าอันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวทำปืนเขาเสียยี่ห้อนะครับแล้วก็ ครับ เวลาดึงสไลด์เนี่ยจะแข็งนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไปเอากับเฟรมใหญ่ๆอย่างกอล์ฟเนี่ยโอเคมันเบากว่าเยอะเพราะว่าสปริงเขายาวแล้วก็สปริง ตัวนี้เขาเป็นสปริงแถวเดียวครับสปริงเดียวโอเคพร้อมยิงนะครับหู safe นะครับโอเคนะครับ ผมจะทดสอบยิงสักที่ระยะประมาณ10 เมตรนะครับ ยิงด้วยมือซ้าย โอ้โหเป้าในร่มนี้มันมองไม่ ยิงด้วยมือซ้ายนัดที่2ครับ เปลี่ยนมายิงด้วยมือขวาครับ ยิงด้วยมือขวานัดที่2ครับ ขอเปลี่ยนแม็กอีกอันหนึ่งอันนี้ปืนค้างปลอดภัยเดี๋ยวดูวิธีการปลดแม็กนะครับ อันนี้แม็กตัวที่1ที่เขาแถมมาขอดูแม็กตัวที่2กับลูกอีกตัวหนึ่งนะครับกับลูกที่ค่อนข้างแรงกว่าเมื่อสักพักเนี่ยผมยิงด้วย เมื่อสักพักยิงด้วยตัวนี้นะครับหัวอ่อนเคลือบนะครับแล้วก็ตัวนี้เท่าที่ยิงกันเนี่ยตัวนี้จะแรงกว่านะครับเดี๋ยวจะลองแม็กอีกตัวหนึ่งดูปฏิบัติการของแม็กด้วยแล้วก็ของปืนด้วยนะครับปืนค่อนข้างทำงานสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็การเหนี่ยวไกเนี่ยแม้จะไกลอยู่ประมาณ6 ปอนด์เนี่ยแต่ก็ปฏิบัติการได้ดีนะครับสักพักนี่ผมชุดแรกเนี่ยผมใช้ดึงสไลด์จะลองปลดคันค้างสไลด์ดูนะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับปลดคันค้างสไลด์เริ่มต้นด้วยมือซ้ายนะครับสัก2นัด ระยะยิงประมาณ10 เมตรครับแต่จริงๆมันเป็นเป้าในร่มมันมองยากมากเลยครับ คือเป็นเป้าในร่มเนี่ยแล้ว เวลาเรามองที่ศูนย์ปืนเนี่ยไปที่เป้าเนี่ยมันไม่เห็นมันมืดครับอันนี้ต้องบอกก่อนคือปืนเขาดีแต่ผมอ่ะยิงไม่ค่อยดีเอง เสียงปืนบอกเลยว่า กระสุนนี้แรงกว่าครับ การออกของปืนการรับแรง recoil เนี่ยที่ง่ามนิ้วเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างจะ perfect นะครับแล้วก็ทดสอบล็อกดูก็ไม่มีอะไรสามารถใช้มือปาดถ้าเราถือด้วยมือขวาเราปาดแบบนี้นะครับแต่ถ้าถือด้วยมือซ้ายผมก็ปาดข้างนี้นะครับ ก็เป็นทำงานแบบ1911นะครับแต่ผมจะลองดึงด้วยมือขวาอีก2นัดนะครับ จุดอ่อนก็คือตอนนี้เราไม่สามารถมองเห็นศูนย์ได้เพราะมันอยู่ในร่ม แล้วก็เสียงดังมากครับ โอเคมาดูครับเดี๋ยวผมดูผม จัดการปืนปลอดภัย ปืนดีนะครับแต่ว่าวันนี้มีจุดอ่อนคือเราไม่สามารถมองเห็นศูนย์ได้แต่ถามว่าอันนี้เป็นชุดแรกครับที่เกาะกัน4 นัด ระยะนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งมันเล็กนิดเดียวถ้าเอาไอ อะไรนะ เอา speed load ของ38มาวางก็ประมาณเนี้ยเพราะตัว speed load 38ก็ใหญ่นิดเดียวประมาณนิ้วครึ่งหรือว่าถ้าคุณไม่เชื่อก็เนี่ยดูตัวแม็กอะประมาณนี้เองแค่ตัวแม็กนะครับส่วนตัวล่างเนี่ยเป็นลูกที่มันเป็นลูกที่แรงกว่ามันก็จะมีการ ดิ้นกว่าแต่โอเคเข้าเนี้ยครับส่วนนี้เป็นอันนี้หลุดมืออะไรยิงเพราะว่ามันยิงยากปืนดีครับแล้วก็ปฏิบัติการในการยิงไม่ว่าลูกเบาลูกแรงเนี่ยรับได้หมดคนสวยเนี่ยบางทีใจร้ายครับ <laughs> เราก็อย่าไปเชื่อผมเนี่ยเป็นห่วงเจ้าของปืนมากเลยคนที่ให้มาครอบครองเนี่ย เนี่ยนะเห็นเราจะบอกว่าตำรวจเนี่ยบอกตำรวจตอนนี้มีข่าวตำรวจว่าตำรวจ มีอะไรเนี่ยตำรวจดีๆมีนะครับกล้าเอาชีวิตตัวเองเข้ามาเสี่ยงเนี่ย
อย่าเชื่อรอยยิ้มนะคะ
นั่นน่ะผมเข้าใจว่าเจ้าของปืนที่เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยหลงคารมไปแล้วครับผมเป็นห่วงเจ้าพนักงานกี่นัดครับพี่
ห้า
5 นัดนะครับโอเค ก็ตบไปนะครับแล้วก็ ได้ดึงก็ได้ครับ โอเคร่นเป้าไปครับ โอเค เวลาปล่อยแม็กพี่ต้องปล่อยไปเลยดึงให้สุดท่านนายตำรวจที่ให้มาเนี่ยเขาเป็นห่วง <laughs> แต่ว่าผมว่าเป็นห่วงนายตำรวจมากกว่า <laughs> นะครับแล้วก็คนยิงก็ กำลังพิถีพิถันนะครับ โอเคครับ ขึ้นไปแล้วครับ6 นาฬิกา ขออีกชุดนะครับลองเปลี่ยนแม็กอีกชุดนะครับ โอเค เอาแม็กดีกว่าแม็ก วันนี้มันเป็นเป้าในร่มแล้วแสงเนี่ยไม่เอื้ออำนวยเพราะว่ามัน ใช่ไหม แสงไหมโอเคกี่นัดครับ
ห้าค่ะ
ครับดึงให้สุดแล้วก็ปล่อยเลยครับไม่เป็นไร เข้าไปครับดึงปล่อยปึ้งครับผมประมาณนี้ ครับ สูงนิดนึงครับ ครับผม มันจะเสียงดังมากเลย กล้องเราจะแพนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดของสงสัยมันเป็นยังไงครับใส่เราเอาแม็กใส่กันครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องเลื่อนไปไกลเอาแค่นี้ก็พอ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ปลดสไลด์ป่ะปลดตัวนี้ครับพี่ กดปุ๊บทีเนี้ย โอ้กลางเลยครับทีเนี้ยรู้จัก เขาเรียกว่ารู้จัก นะครับอยู่แถววงดำครับ อยู่ที่วงดำทั้งหมดครับกระสุนดีดแรงมากเลยครับ เกาะอยู่ที่6 นาฬิกาครับ ครับอยู่6 นาฬิกาประมาณ1 นิ้วครับแล้วก็อีก2 อันอยู่ที่วงดำเราลองเปลี่ยนแม็ก2ไหมครับ ถ้าพี่ปลดแม็ก2ก็พี่ไม่ต้องดึงพี่ใส่แม็ก2เลย แล้วก็ปลดกระสไลด์ครับกดปึ๊บ ครับสูงขึ้นอีกนิดนึงครับพี่ ครับยังอยู่ในกลุ่ม6 นาฬิกาครับ เข้าวงดำครับ โอเควิธีเล็งนะครับแต่ว่าปืนแม่น ปืนแม่นไม่แม่นเราดูยังไง ถ้ากระสุนเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มเป็นกระจุกเดียวกันได้เนี่ย ก็เล็กกว่ากำปั้นผมอะครับ มันเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่ากล้องเนี่ยเวลาเป้าเนี่ยมันดูยากจริงๆเนี่ยกระสุนเนี่ยประมาณสัก ไม่ประมาณ2 นิ้ว ถ้ามันอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ยได้เนี่ยแสดงว่าเขาเล็งเป็นที่วิธีการเล็งแต่ปืนน่ะมันแม่นแต่วิธีการเล็งก็ต้องปรับวิธีการเล็งนะครับแล้วก็มีบางลูกเข้าที่นู่นนะครับ โอ้แขกรับเชิญมานะครับเป็นพี่มอนเจ้าของ อะไรนะลอสซี่7022นะครับวันก่อนนะครับวันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญให้พี่สาวเรานะครับ เกาะใกล้ๆต่อเต่าครับ โอ้โหเป็นกระจุกครับ เนี่ยแหละครับความต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงยิงครับ อ๋อล้อมอยู่ต่อเต่าเลยครับ โอเคเนี่ยครับมันคือปืนมันดีครับมันบอกว่าปืนมันดีถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือเป็นผู้ชายที่ยิงอ่ะมันก็จะเห็นว่าปืนเนี่ยสามารถเกาะกลุ่มได้สบายๆนะครับของพี่เขามี2กลุ่มครับกลุ่มแรกคือเล็งนี้แล้วเข้าใจว่าเขาปรับใหม่ก็เป็นเล็งนี้นิ้วเดียวนะจุดคู่ละนิ้วเข้าใจว่าพอพี่เขายิงแล้วเขาต้องปรับศูนย์ใหม่นะครับก็ถือว่าโอเคครับขอบคุณครับ